ก็ทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับก็ยังไงท่านทั้งสองก็น่ารักที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับที่ออกมานำเสนอเนาะก็คือแบบนี้ครับว่าตอนนี้นะครับ คือไอ้ตัวบัตรคำหรือว่าเมตาแพลนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรใครทราบบ้างครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอยได้พูดไปทีนึงแล้ว ก็คือว่าคนในหมู่บ้านเราเนี่ย มันจะมีคนอยู่สองประเภทก็คือหนึ่งคนที่ พูดไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าให้เขาได้เขียนเขาจะแสดงออกได้ดีกว่าไหมครับได้ดีกว่าเนาะอีกประเภทหนึ่งก็คือ พูดไม่ทัน คือจะพูดคนอื่นพูดหมด อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราให้เราเขียนนะครับมันก็จะสามารถแสดงความเห็นได้ดีกว่าเนาะตรงนี้แต่ทีนี้คือ ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราทำให้ไปเขียนบัตรคำนะครับเหมือนที่อาจารย์บอยได้พูดไปแล้วประมาณ 2-3 สูตรข้างต้นแล้วเหมือนกันว่าเวลาเราทิ้งคำถามให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพิธีกรก็ควรจะ ไงครับ ควรจะเงียบครับควรจะเงียบเพราะว่าเวลาคิดมันต้องใช้หัวสมองต้องใช้สมาธิเนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยบัตรคำนะครับบัตรคำถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ มันผิดไหมครับ มันไม่ผิดหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทุกท่านว่ามันจะมองเห็นง่ายกว่าไหม เห็นไหมครับมองเห็นง่ายกว่าไหมครับ เนาะคือบัตรคำเนี่ยผมอยากจะให้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็เวลาเขียนเนี่ยไม่ต้องเขียนอธิบายแต่เขียน keyword ของมันเท่านั้นไม่ต้องร่ายยาวให้ผมแล้วก็1บัตรเนี่ยก็ควรจะมี1หัวข้อนะครับเท่านั้นเช่นหาความสามัคคีจบเลยครับอยากเขียนอีกขอเพิ่มนะครับแต่อย่าเขียนไป2หัวข้ออยู่ในแผ่นเดียวกันเนาะตัวนี้นะครับให้แปะไว้แบบนี้ครับแล้วก็แต่หมวดหมู่แต่อันนี้ของสองท่านที่ผมชอบใจอยู่อย่างตรงที่ว่าท่านแปะได้แบบน่ารักอะครับคือไม่เป๊ะตรงมาอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกเกรงเนาะเป็นเส้นตรงเกินไปเนี่ยแต่ท่านก็แปะแบบโอเคคืออยู่ในกรอบมันเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเราฟังจากอาจารย์บอยเนาะก็ขอบคุณท่านผู้นำทั้งสองท่านอีกแล้วก็ ทุกท่านที่ตั้งใจฟังนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณโค้ชก๊อกนะ กลุ่มของพี่กิ่งนะกับพี่ณรงค์นะ เขาแก้ไขปัญหาเรื่องคำถามไปเรียบร้อยแล้วโดยการใช้ไงครับ เอาคำถามขึ้นนะ เอาคำถามขึ้นทีเดียวเลย ถามคำถามแต่ความน่าสนใจของมันเนี่ยนะครับเมื่อเราไปเปลือยหมดเนี่ยนะครับมันเหมือนถอดบ๊อบบับแบมแบมเนี่ยคนละแบบกันนะใช่ไหมท่านอนุรุตชอบแบบไหนเปลือยทีเดียวหรือว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบม ฮะ เอาชอบโจ่งแจ้งอีกแล้วโอ้โห นะอันนี้มีสองแบบให้เลือกคือเนี่ยเราโชว์คำถามทีเดียวเลย3คำถาม นะครับแต่กับโชว์ทีละคำถามโชว์ทีละคำถามโชว์ทีละคำถามเป็นทีละก้าวทีละก้าวก็มีจุดแตกต่างกันอย่างพี่อนิรุธนี่จะชอบโจ่งแจ้งไปเลยนะเปลือยทีเดียวทั้ง3คำถามแกชอบแบบนั้นแต่ท่านอื่นอาจจะชอบทีละคำถามก็ได้นะ ทีนี้คำถามที่1นะครับเนื่องจากในเวลาจำกัด นะครับคำถามที่1เป็นคำถามเหมือนแค่เป็นคำถามอุ่นเครื่อง จริงๆแล้วเนี่ยคำตอบเขาต้องการว่าแล้วเราจะมีข้อเสนอยังไงถ้าสถานการณ์มันเกิดความขัดแย้งพวกผู้นำ innovative รุ่น5เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาสังคมที่มันหนักหนาสาหัสในตอนนี้คือเรื่องความขัดแย้งนี่ยังไงอันนี้คือหัวใจของมันที่มันเป็นเพื่อ เราต้องการตรงนี้บอร์ดตรงนี้สำคัญที่สุดเพื่อที่จะเอาไปทำแก้ไขปัญหา แต่ก่อนที่มันจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยมันต้องผ่านบอร์ดที่2คือมันต้องวิเคราะห์สาเหตุให้ตรงจุดก่อน เนาะเพราะฉะนั้น มันจึง ทีละ step step จะ work กว่า ทีนี้มาคำถามที่1เนี่ยนะครับถ้ามีเวลาพอสมควรนะครับถ้ามีเวลาพอสมควรถ้าให้ทุกคนได้พูดถึงสถานการณ์บ้านเมือง ในปัจจุบันนี้ที่มันเกิดความขัดแย้งเนี่ยท่านรู้สึกยังไง ถ้าผู้นำทุกคนเนี่ยได้พูดหมดเนี่ยจะเนียบมาก นะแต่ในเวลา 20 นาทีเนี่ยท่านคงให้ทุกคนพูดไม่ได้ท่านก็แก้ไขโดยการให้ทุกคนเขียน แล้วก็อ่านให้เขาฟังมันก็ยังกินเวลาอยู่ ถูกไหมมันก็ยังกินเวลาอยู่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะออกแบบยังไงดีอาจจะมีตัวแทนท่านผู้นำที่อยู่โซนภาคเหนือโซนภาคกลางโซนภาคตะวันออกโซนภาคตะวันตกโซนภาคใต้ได้พูดถึงสถานการณ์ที่มันเกิดความขัดแย้งเนี่ยท่านรู้สึกยังไง ลองสักนิดหนึ่งตัวแทนจากภาค สถานการณ์บ้านเมืองที่มันเกิดความขัดแย้งเนี่ยตอนนี้นะครับท่านคิดมันเป็นยังไง
ครับ สำหรับสถานการณ์ ในตอนนี้นะครับ
นิดนึง อันนี้ ถ้าเราไม่บอกกติกาว่าใช้เวลาสัก1 นาทีนะอย่าเกิน1 นาทีต่อท่านนะครับมันก็จะคุมไม่ได้ รบกวนขอไม่เกิน1 นาทีนะครับ
ครับสำหรับสถานการณ์บ้านเมืองนะตอนนี้นะครับก็เกิดความขัดแย้งกัน ทุกภูมิภาคนะอย่างที่ผมได้เคยบอกไว้นะว่าภาคใต้ก็ขึ้นเหนือไม่ได้นะเหนืออีสานก็ไปใต้ไม่ได้นะคราวนี้มัน แล้วก็มันลึกไปถึง ครอบครัวนะซึ่งตอนนี้ถือว่ารุนแรงมากนะครับถือว่ารุนแรงมากสถานการณ์ตอนนี้คือขนาดในครอบครัวเนี่ย ผัวเมียยังทะเลาะกันเกี่ยวกับการเมืองนะครับลูกเต้าอะไรต่างๆเนี่ยคือมาคุยการเมืองในวงข้าวไม่ได้เลยฉะนั้นสถานการณ์ในช่วงนี้คือรุนแรงมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านผู้นำทางภาคเหนือก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะครับมาดูทางใต้บ้างผมขอพี่ชัยพิพัฒน์นะรู้สึกยังไงครับกับสถานการณ์ความขัดแย้งในตอนนี้ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับก็ปัญหาความขัดแย้งตรงนี้ก็คือ บอกตรงว่า ตอนนี้รุนแรงแต่ตามที่เราดูก็คืออยู่แบบเงียบๆคือเพราะว่า ส่วนลึกที่เกิดรุนแรงเพราะอดีตที่ผ่านมา1416ก็ดีอันนั้นคือเกิดปัญหาไปเลยแต่ว่าณวันนี้เด็กป .1 ป .2 นะเกิดความรู้สึกตรงนี้และถ้าเราให้ความรู้สึกตรงนี้กับเด็กอนาคตอีก10 ปีเป็นอย่างไรนี่คือความรุนแรงที่จะชี้อนาคตของประเทศไทยครับอาจารย์ขอบคุณครับ
อีสานนะฮะคิดยังไงกับสถานการณ์ทางความรุนแรงเอาสักท่าน รู้สึกยังไงครับ กับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้
ครับสำหรับความขัดแย้งในปัจจุบันนี้นะครับ ผมเองก็อึดอัดนะครับ ในชุมชนผมรู้สึกอึดอัดหมดนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนจะไปยังไง บางทีไปพูดคุยอะไรมากมายก็ไม่ได้นะครับ กลัว พลาดเวลาพูดไปบางทีมันก็มีการแบ่งแยกนะครับ คนชอบต่างคนต่างความคิด นะครับความคิดแตกแยกนะครับ ความขัดแย้งอย่างที่ท่านหลายๆท่านบอกว่าอยู่ในครอบครัวก็เป็นนะครับที่บ้านผมถึงขนาดยิงโทรทัศน์เลยนะครับ จริงๆครับจริงๆครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับก็จริงๆอยากให้พูดกันทุกคนอย่างที่บอกสมมตินะตอนนี้ก็คือได้พูดถึงนี่เหมือนอุ่นเครื่องนะครับทุกท่านนะครับเห็นอยู่แล้วดูข่าวทีวีทุกเช้าบางทีเราไม่เครียดเรายังเครียดตามไปด้วยกับข่าวสารบ้านเมืองที่เราต้องเสพต้องรับแล้วเราก็บางทีก็ไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนรับลวงพรางน่ากลัวไปจริงๆและทีนี้ปัญหาของบ้านเมืองมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งจะรับผิดชอบมันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคน จะต้องรับผิดชอบร่วมกันในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันและท่านเองซึ่งเป็น Innovative Leader นะครับเป็นผู้นำของชุมชนนะครับอย่าลืมนะครับว่าชุมชนของเราเคยล่มสลายนะครับแต่มันไม่สามารถล้มประเทศได้เพราะชุมชนในชนบทชุมชนในท้องถิ่นของเรายังเข้มแข็งอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางออกของบ้านเมืองของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้นำทุกท่านนะครับวันนี้เรามีโอกาสดีที่เราจะได้มาช่วยกันวิเคราะห์ดูซิว่าลึกๆแล้วเนี่ยนะครับสาเหตุของความขัดแย้ง มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับช่วงนี้อยากจะขอทีมวิทยากรช่วยแจกนะครับปากกานะครับเคมีให้กับทุกท่านเลยนะครับคนละหนึ่งด้ามพร้อมทั้งแจกบัตรคำนะครับสีฟ้านะบัตรคำสีฟ้าให้กับท่านผู้นำเลยนะครับคนละ 2-3 แผ่นฮะช่วยกันวิเคราะห์หน่อยสิ นะว่าสาเหตุของความขัดแย้งในชุมชนของเราในประเทศไทยของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ รบกวนนะครับสาเหตุ1สาเหตุต่อ1บัตรคำครับ แจกบัตรคำสีฟ้าเลยครับ หยิบไปเลยครับ1สาเหตุต่อ1บัตรนะครับท่านคิดว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง นะครับ ตอนนี้หยิบเอาคนละ3ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่พอขอใหม่ได้ถ้ามันมีสาเหตุเยอะนะครับ ผมอยากจะ ฟังความคิดเห็นของท่านผู้นำนะครับว่าสาเหตุของความขัดแย้ง ของบ้านเมืองณตอนนี้เนี่ยในความเห็นของท่านเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไร ตอนนี้ยังไม่ต้องปรึกษากันนะครับอยากให้ทุกท่านได้คิดเองก่อน สาเหตุของความขัดแย้ง ในชุมชนประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะครับรบกวนนะฮะ1สาเหตุต่อ1บัตรเขียนตัวโตๆหน่อย อย่าเขียนตัวเล็กนะครับเขียนตัวโตๆแนวนอน เขียนแนวนอนด้วยนะครับ ขอสีฟ้านะครับขอสีฟ้า ถ้าไม่พอก็ขอเพิ่มได้นะครับถ้าไม่พอก็ขอเพิ่มได้ครับ1สาเหตุต่อ1บัตรคำครับ เขียนตัวโตๆแนวนอน กระดาษไม่พอยกมือนะฮะเดี๋ยวเสริมเพิ่ม ถือไว้ก่อนครับไม่ต้องส่งครับถือไว้เลยครับ สมมุติว่าท่านเขียนเสร็จนะ สมมุติว่าท่านเขียนเสร็จนะ โอเคนะ ช่วยนับ4เลยครับเริ่มจากพี่ทวีศักดิ์ครับ ดังๆครับ
4 1 3
โอเค
4
แม่แกไม่ชอบสี่ ท่านที่นับหนึ่งยกมือขึ้นครับขอความกรุณาเดินมารวมกันทางนี้เลยครับนับสองครับมารวมกันมุมนี้เลยครับ นับสามครับมารวมกันมุมนี้เลยครับนับสามครับ ท่านที่นับสี่มารวมกันมุมนี้เลยครับแล้วก็จัดเก้าอี้เป็นวงกลมเลยครับจัดเก้าอี้เป็นวงกลมเลยครับสำหรับท่านที่นับสี่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ท่านที่นับสี่มาทางนี้นะฮะจัดเก้าอี้เป็นวงกลมเลยครับ จัดเก้าอี้เป็นวงกลมเลยครับตอนนี้สมมุติว่าเขียนเสร็จแล้วครับตอนนี้สมมุติว่าเขียนเสร็จ ตอนนี้สมมุติว่าเขียนเสร็จ หนึ่ง สองทางโน้นครับสองทางโน้น สามทางนี้ครับพี่น้องครับทางนี้ครับสาม ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ปรบมือคุณนำ นะครับทีนี้สมมุติว่าเขียนเสร็จแล้วท่าน พอนะสมมุติว่าเขียนเสร็จอ้าวฟังกติกานะครับ ฟังกติกาทางโน้นครับพี่น้องครับ ฟังกติกานะครับเข้าไปกลุ่มแล้วเดี๋ยวขอมีผู้นำการพูดคุยสักคนหนึ่งนะครับไม่ต้องมีเลขาก็ได้ผู้นำการพูดคุยช่วยให้แต่ละคนนะครับ ได้พูดถึงสาเหตุของความขัดแย้งของบ้านเมืองเรา เนื่องจากว่ามีหลายสาเหตุเอาทีละเที่ยวนะครับ เที่ยวแรกก็คนละหนึ่งสาเหตุถ้ามันตรงกันแล้วท่านก็ไม่ต้องพูดนะเอา ถ้าเรามีหลายสาเหตุถ้าคนนี้พูดสาเหตุได้มันตรงกับเราแล้วเราก็ไม่ต้องพูดแล้วข้อนั้นหยิบใบของเราใบที่สองสาเหตุที่สองมาคุยต่อเลยแล้วก็ให้ทุกวนกันอย่างนี้แหละครับให้ครบจนหมดไม่มีใครพูดถึงสาเหตุแล้วนะครับแล้วก็ขอให้สรุปสาเหตุของความขัดแย้งลงบนบัตรคำสีเขียวครับทีมงานแจกบัตรคำสีเขียวเลย นะอ้าวแจกเลยครับแจกเลย ไม่ต้องไมแมปอะไรแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่จำเป็น นะ ลองคุยดูจะใช้ไมแมปก็ได้จะใช้ไมแมปก็ได้แล้วแต่ครับไม่ขัดข้องไม่ขัดข้อง ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ บัตรคำสีเขียวท่านถือไม่ใช่แจกนะครับพี่น้องครับขออภัย ไว้ที่ท่านประธานครับไว้ที่ท่านประธาน ฟังใหม่นะครับผมอธิบายกติกาไม่ดีไปฟังใหม่ครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวให้มีผู้นำการพูดคุยหนึ่งคน ผู้นำให้เพื่อนๆแต่ละสมาชิกแต่ละคนเนี่ยได้พูดถึงสาเหตุของความขัดแย้งนะครับให้ที่ประชุมฟัง นะครับเสร็จแล้วก็ให้พูดจนหมดให้หมดทุกคนในมือเสร็จแล้วก็ขอให้สรุปสาเหตุของความขัดแย้งที่เป็นความเห็นของกลุ่มแล้วว่านี่ใช่ละสาเหตุของความขัดแย้งสรุปแล้วเขียนตรงไหนครับเขียนลงในบัตรคำสีเขียวที่แจกให้ นะครับหนึ่งสาเหตุต่อหนึ่งบัตร งงไหมครับ ไม่งงแล้วนะครับผมให้เวลา10 นาทีเชิญครับ10 นาทีผ่านจบ10 นาทีผ่านเรียบร้อยแล้วนะ10 นาทีเรียบร้อยแล้วได้สาเหตุอยู่ในบัตรคำสีเขียวแล้วนะ ได้สาเหตุอยู่ในบัตรคำสีเขียวหมดแล้วนะ10 นาทีผ่านไปแล้ว นะตอนนี้ได้บัตรคำสีเขียวแล้วนะ สมมติว่าได้สาเหตุอยู่ยัง5 อัน นะครับรบกวนครับช่วยเอาบัตรคำของทุกกลุ่มมาติดข้างบนเลยครับขอตัวแทนส่งมาเลยครับมีกี่สาเหตุที่อยู่ในบัตรคำสีเขียวครับ ที่อยู่ในบัตรคำสีเขียวครับท่าน ผสมไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้นนะครับสมมุติ เอาเฉพาะบัตรคำสีเขียวที่สรุปว่าเป็นสาเหตุนะครับ ตอนนี้เขาสรุปแล้ว ไม่ต้องคุยแล้วบอกสีเขียวสมมติว่ามี3ข้อท่าน สมมติว่ามี3ข้อ เอาติดเลยครับเอาสีเขียวมาติดเลยครับ เอาบัตรคำสีเขียวมาติดเลยครับท่านเดินมาติดเองเลยครับ มาติดเลยครับ ติดเลยครับ ท่านมีกี่ข้อแล้วครับถ้า5ข้อก็ติด5ข้อเลยครับจะติดให้เลยครับ สมมติ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละกลุ่มวิเคราะห์สาเหตุความขัดแย้งของสังคมไทยณปัจจุบันนี้ มีอะไรบ้าง นะครับกลุ่มนี้มี5ข้อกลุ่มนี้ก็มี5ข้อกลุ่มนี้มี3กลุ่มนี้มี3ก็เป็นเท่าไหร่นะครับ16ข้อ โอ้โหมาจากสาเหตุเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาติดก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเขาติดก่อน สมมติว่าติดเสร็จพี่น้องสมมติว่าติดเสร็จเดี๋ยวข้าวเย็นไม่ได้กินไปนั่ง สมมติ ทุกกลุ่มเอาบัตรคำสีเขียวมาติดหมดเรียบร้อยแล้วว่านี่คือสาเหตุครับเอาเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับท่านที่นั่งเก้าอี้หันหลังตอนนี้ม้วยเก้าอี้มาหน้าเวทีหน่อย นะครับพูดถึงสาเหตุ เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เรื่องมันใกล้เคียงกันมันพอจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ไหมเนี่ย ถ้าได้ผมขออนุญาตนะเอามาติดด้วยกันนะครับ เรื่องนี้นะครับไม่ตรงกันนะครับมี3แล้วเอาเรื่องนี้เรื่องนี้รู้สึกมันน่าจะใกล้เคียงกับเรื่องที่1นะ มันพอจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ไหมหรือถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกันเอาไหมใกล้ๆกันได้ไหม ได้นะโอเคนะครับเอามาดูเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้รู้สึกจะใกล้เคียงกันนะครับผมจัดกลุ่มให้นะครับเรื่องนี้ สรุปแล้วมีเมื่อกี้16ข้อตอนนี้ใกล้เคียงปุ๊บรวมเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่10ข้อ ที่อยู่ในกลุ่มของสาเหตุของความขัดแย้งผมอ่านให้ฟังอีกเที่ยวนะครับว่า10ข้อมีอะไรบ้าง1 2 3 10 นี่คือสาเหตุความขัดแย้งที่พวกเราช่วยกันวิเคราะห์ว่าสังคมไทยเราเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไร มีใครจะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อีกไหมที่หลุดไปตั้งแต่รอบแรกอยากจะเพิ่มมีไหม มีไหมครับถ้ามีก็เสนอขึ้นมา พวกเราคิดว่ามันใช่ไหมสาเหตุนี้ใช่ก็เขียนแปะ โอเคนะครับ เราเหลือช่วงสุดท้ายสำคัญมากเลยครับเพราะเราได้สาเหตุแล้วเนี่ยเราก็เดินตามแนวทางของพระพุทธองค์แล้วล่ะว่าเราจะดับทุกข์ได้เราต้องรู้จากสาเหตุเมื่อเราเห็นสาเหตุเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะเห็นทางออกของประเทศไทย จากสาเหตุทั้งหมด11ข้อผมอยากให้ทุกกลุ่มช่วยกันโสเลอีกสักรอบนึงเถอะคราวนี้ให้เวลาเยอะหน่อยสัก10นาทีนะครับช่วยกันเขียนทางออกสังคมไทยหน่อย สาเหตุพวกนี้เราจะแก้ไขมันยังไงดีเพื่อเป็นข้อเสนอให้กับสังคม นะแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนก็จะมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากสาเหตุ11ข้อที่พวกเราวิเคราะห์เราจะมีข้อเสนอเพื่อการทำให้สังคมไทยเราสงบสุขอะไรบ้างอ้าว แจกบัตรคำสีเหลืองเลยครับท่านโสเลกันเต็มที่แล้วก็ขอให้ได้ข้อสรุปบัตรไม่พอขอเพิ่มได้ครับ อย่าลืมนะครับดูสาเหตุจากบนกระดานนะครับ ดูสาเหตุจากบนกระดานนี่นะคุยกันเฉพาะเรื่องนี้นะครับทีละข้อทีละข้อเลยไล่เรียงกันเพื่อให้ได้อะไรครับ เอ้าผ่านไป15นาที เรียบร้อย นะครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่ติดไม่ติดไม่ติด จะติดก็ได้ จะติดแล้วขึ้นไปอ่านก็ได้แต่รอบนี้ผมไม่ติด ท่านมีกี่เรื่องครับมีข้อเสนอให้กับสังคมกี่เรื่องครับที่จะมี3เรื่องกลุ่มนี้มีอะไรครับ กี่เรื่องครับ2เรื่องครับทางนี้มีกี่เรื่องครับ3จากสาเหตุทั้งหมดนะท่านได้3ทางออกนะทางนี้มีกี่เรื่องครับ5นะครับโอ้โหยิ่งเยอะหน่อยนะครับเที่ยวที่1เรื่องที่ท่านคิดว่าจะเป็น ข้อเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหาทางบ้านเมืองของเราเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับอ้าวเรื่องนี้นะครับ มีใครตรงกับบ้างกลุ่มอื่นมีตรงกันไหม อ้าวมีโอเคนะครับใกล้เคียงกันตรงนะงั้นเอาออกเลยครับเอาออกเลย เอาออกไว้เอาออกไว้ที่ตรงเอาออกไว้เลยนะครับ นี่คือตรงกันเลยนะโอ้โหตรงกันทุกกลุ่มคิดเหมือนกันบอกว่าต้องทำเรื่องนี้ผมแปลเลยนะ โอเคครับแปล อ้าวท่านครับมีข้อเสนออะไรครับ อ๋อเรื่องนี้ครับอ้าวตรงไหม อ้าวมีตรงกัน2กลุ่มนะครับท่านออกเลยครับนะผมแปล นะครับอ้าวท่านครับเรื่องต่อไปครับที่ไม่ตรงกับเพื่อนเลยเสนอเลยครับเรื่องนี้ครับ มีตรงกลุ่มไหนไหมไม่ตรงเอาตรงแล้วโอ้โหตรงเอาออกเลยครับตรงเอาออกเรื่องนี้ผมแปล ของท่านฮะที่ตรงเหลือเรื่องเดียวถ้าท่านตรงกับเขาหมดเลยอะไรฮะ เรื่องอะไรครับอ๋อเรื่องนี้อ้าวมีตรงไหมครับมีตรงไหม มี ก็ทำอย่างนี้นะท่านจนหมดกระดาษสีเหลืองเลย ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะได้ข้อเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหา โอเคไหม โอเคไหม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ได้7เรื่อง จบเราก็สรุปปิดเวทีได้เลยวันพรุ่งนี้อธิบดีมาเราจะเสนอทางออกให้อธิบดีเนี่ยสังคมไทยเราจะสงบสุขได้เนี่ยมี7เรื่อง เอายังมีอีกเรื่องนะเอาเพิ่มเลยครับ ก็ดูแหม ขอบพระคุณท่านผู้นำทุกคนนะครับสำหรับการนำเสนอ ระดมความคิดเห็นในวันนี้ด้วยบัตรคำเนี่ยสนุกมากเลยครับได้แนวทางที่ดีทีเดียวนะครับหวังว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้ให้ข้อเสนอดีๆกับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ดิฉันกิ่งทองสวัสดีค่ะอ้าวผู้ช่วยคนนึงอยู่ไหน อ้าว อ่ะปิดเวทีโอเคไหม เห็นภาพยัง นะเราอย่าใช้บัตรคำแบบนี้เด็ดขาด อย่างนี้เขาเรียกว่ากระดาษพด เพราะมันใช้อะไรไม่ได้มันอ่านไม่ออกบัตรคำมันต้องบัตรอย่างนี้เขียนตัวโตๆด้วยปากกาเมจิกเข้าใจยังเพราะนั้นถ้าท่านจะใช้บัตรคำก็ต้องขนาดนี้เลย นะ โอเคครับขอบคุณครับเชิญเข้าที่กลุ่มต่อไปเตรียมตัว